ทบทวนโอวาท วันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าขี้เกียจนั่งธรรมะนะ อย่าท้อกันนะ ความคิดที่ว่า วันนี้นั่งไม่ได้ผล เลิกเสียเถอะ เอาไว้ขยันเมื่อไรก็จะมานั่งต่อ จะคิดแบบนี้ไม่ได้นะ เราจะมานั่งตามอารมณ์อย่างนี้ มันไม่เหมาะ ต้องให้เป็นกิจวัตร เหมือนเราอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ไม่ต้องมีใครมาคอยเตือนเรา พอถึงเวลาเราก็ทำกิจวัตรนั้น แต่การปฏิบัติธรรม เป็นกิจที่สำคัญยิ่งกว่าการอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟันเสียอีก เราก็จะต้องทำให้สม่ำเสมอ ให้ติดเป็นนิสัย เป็นจริตอัธยาศัย จนกระทั่งเป็นขันธสันดานอย่างนั้นแหละ มันติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่าไปทำตามอารมณ์ ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ แล้วเมื่อไรที่เราถึงจุดที่ความสว่างเกิด เมื่อเราได้สุขจากสมาธิที่เกิดขึ้น ความรู้สึกว่าทำตามอารมณ์นั้น เบื่อเบื่ออยากอยาก หรือมีอารมณ์ก็นั่ง ไม่มีอารมณ์ก็ไม่นั่ง ก็จะหมดไป เราจะมีความสุขสนุกสนานกับการปฏิบัติธรรม จากการที่เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลย ซึ่งมันคุ้มกับการลงทุนปฏิบัติธรรม ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ไม่มีวิชาใดหรือศาสตร์ใดๆในโลก ที่จะทำให้เราแจ่มแจ้ง หายสงสัยได้นอกจากพุทธศาสตร์ เพราะพุทธศาสนาคือศาสตร์แห่งความรู้ของท่านผู้รู้ ที่จะทำให้แจ่มแจ้ง และมีความสุข เป็นความรู้คู่ความสุข คู่คุณธรรม เพราะฉะนั้นเราต้องขยัน เพราะมีสิ่งที่จะต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะ เหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารของเราท่านศึกษา ท่านก็มีความสุขในการเรียนรู้ทั้งวันทั้งคืน คุณยาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน จะศึกษาเรียนรู้กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจให้มาก สิ่งใดที่คุ้ม สิ่งนั้นจึงควรค่าแก่การอุทิศตน สำหรับศึกษาเรียนรู้เพื่อการนี้ เมื่อความรู้ภายในเราสว่าง เมื่อเราสว่างแล้ว เดี๋ยวโลกก็จะสว่างตาม จากคำแนะนำที่ดีที่มีพลังของเรานี่แหละ เพราะเรามีประสบการณ์ภายใน จะทำให้โลกสว่างตาม เมื่อสว่างกันไปพร้อมๆกันจะมีสิ่งที่เรานึกไม่ถึงเลย ว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคของเรา โอวาทเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สาธุ
พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
เราทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดียิ่งขึ้น บางคนก็คิดว่า
สงครามเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่การเวลาผ่านไปกลายเป็นว่า
ผู้ชนะ
ผู้ชนะ
ย่อมก่อเว
ย่อมก่อเวร
ร ผู้แพ้
ผู้แพ้
ย่อมจองเวร
ย่อมจองเวร
สันติภาพที่แท้จริง จึงไม่เคยเกิดขึ้นเลย
เราเปลี่ยนมาใช้วิธีให้รางวัลเพื่อจูงใจ แต่แล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เราน่าจะหาวิธีที่ง่ายๆให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย
และสามารถทำฝันให้เป็นจริง ฉันคิดว่าแค่เรา
หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย
จนดวงตะวัน สว่างใสยันภายใน ความสุขที่แท้จริงยังไม่มีได้ปาน
ความรั
ความรั
ก และหวังด
ก และหวังีดี
ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง
จะเกิ ดขึ้นเอง
ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเล
หลับตา
ย
เบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน
ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอ
หลับตา
ง
เบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน
ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง
หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน ความรัก ความรัก
และหวังด
ต่อเพื่อนมีนุษย์จะเกิดขึ้นเอง ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย
สาธุ
สาธุ